พบกันที่ EP 2ครับนี่ต้นมะพร้าว โอ้ดินทรายอย่างสวยเลย เดี๋ยวให้เสี่ยบอมขุด3ด้าน แล้วก็ ดึง ล้มเลย โอ้ยฝุ่น ว่า1 ชั่วโมงนี้เอามันจบตรงนี้ครับ ว่าเสี่ยบอมจะ ล้มมาทางไหน ฝั่งนี้นี่บ้านเขาเนี่ย กำลังสร้าง ดีนะที่เป็นดินทราย แต่ต้นนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ ยากต้นนี้แหละต้นแต้ โอ้ เจ้าเรื่องนี่ก็เจอแต่งานขุดโตแบบ จัดหนักจัดเต็มเลย อันนี้ไปปาไป2 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่าเสี่ยบอมจะเอากี่นาที ไม่มีอึ่งนะ ธรรมดานี่อึ่ง เยอะ ปาไปเกือบ3 นาทีแล้ว5 นาทีนี่จะล้มหรือเปล่า เป็นดินทรายสวยครับ ตรงนี้นี่ก็แนวป่านะเนี่ย อยู่บนแถวแถวป่า ป่าแต่ก่อน วันนี้นี่มีโฉนดหมดแล้ว ดูว่าเสี่ยบอมจะดึงไปทางไหน เอาดินมาใส่ข้างบนเด้อบอม เออ เอ็งเกาะลงมาแล้วก็เบี่ยงไปนู่นเลย ฮะ แล้ว เกาะลงมาแล้วเบี่ยงเลย เกาะดึงลงมาแล้วเบี่ยงเลย เกาะบนหน่อย เอา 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 เฮ้ย อยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ นี่ เป็นจังได เป็นจังได <coughs> เอาอีกต้นหนึ่ง เกาะสูงหน่อย เบี่ยง ปื๊ด นี่ อ้าว จบข่าวแล้วครับ งานนี้ ฝากกดติดตามนะครับ นี่ การล้มต้นไม้ต้องเป็นแบบนี้ครับ นี่ขนาดรถเล็กนะ จบข่าว เฮ้ย จะลุ่ม